มาทุกคนมา แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย
ตับ
นี่ มีหมากลิ้นไหม้ผมได้ทุกคนเลย กินกับตำเลย ก่อนอื่นนี่บ่าวหลอยสิมาสดเอาะปลาน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เอาะปลาซิวก่อน เอาคำใหญ่ๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่จงไว้ในตำกัน
แซ่บ เบิ่งกล้องหน่อยลูก นะ เห็นมันบ่ เลยนะ
พิสูจน์ พิสูจน์ จะอร่อยหรือเปล่าเพกาเนี่ย
นี่คือน้ำ
ให้มันคายจั๊วะ
กับทักทายสบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ภายในแล้วก็ต่างประเทศพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหลอย ไทบ้านเนาะ ยามค่ำยามแลงมื้อนี้บ่าวหลอยสิพาพี่พาน้องเฮาไปหาอยู่หากินทุกคนเนาะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเอ้ย ติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันทุกคนเนาะ ตอนนี้บ่าวหลอยสิไปส่อนปลาซิวพี่น้อง พอได้เมือเอาะเมือแกงกินยามค่ำยามแลงเนาะ ว่ามันสิได้ส่ำใดพี่น้อง ปะ ติดตามไปเบิ่งไปชมนำกัน ตอนนี้บ่าวหลอยกำลังสิแบกเอาแหยง ไปส่อนอยู่ผายนี่พี่น้องเอ้ย ผายก็บ่ใหญ่ดอก ผายเอาเจาะเอาแจะนำหัวไฮ่ปลายนานี่แหละทุกคนเอ้ย หลังจากบ่าวหลอยมาฮอดผายแล้วพี่น้อง บ่าวหลอยก็สิได้หดผักซะก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนจะสิพากันส่อนปลากันเนาะ นี่ หดผักอยู่สวนครัวเอาเจาะเอาแจะก่อนทุกคนเอ้ย แล้วจึงพากันส่อนเนาะ ปูปลากันเนาะ โอ้ ผักก็เริ่มงามแล้วทุกคนเอ้ย ผักเริ่มงามแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ โอ้ มีทั้งแตงพี่น้อง มีหลายๆ อย่างเติบได้นี่เนาะ ปลาโต ผักสวนครัวพี่น้องเอ้ย มีทั้งถั่วพร้อม ถั่วกำลังเริ่มงามตอนนี้ แม่บุญมีกำลังสิหดอยู่ทุกคนเลย นี่หมากเผ็ดพี่น้อง มะเขือ โอ้ งามแล้ว มะเขือก็เข้ามาวันนี้สิ มีแต่พุ่มใหญ่ๆ ทั้งหมดเนาะ แตงก็เริ่มกระจอดอกแล้วทุกคนเลย กำลังเป็นดอกอยู่พี่น้อง
นานก็ได้กินละตู้
กำลังดอกเฮืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ กำลังดอก ทุกคนเลย มา ตอนนี้แม่บุญมีกำลังหด ทุกคนเลย ຫົດຜັກຫົດຫຍ້າກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ.
ເຈົ້າເອົາໄປເຮັດທີ່ເລີຍ ເອົາໄປເຮັດກະໂຊ.
ບໍ່ໄດ້ປ່ອຍລູກໃຫ້ເຂົາມາກິນ ກິນຫຍ້າດອກແງ່ດອກແງ່ນີ້.
ກິນຫຍ້າຄືນ້ອຍນີ້. ເຈົ້າຊິປ່ອຍເຈົ້າໄປອັດໄປເຖາະ ໂຫ ຂ້ອຍນີ້ ແຕ່ເຈົ້າມີມາອັດຜັກກະຕູໃຫ້ຂ້ອຍຕອນນີ້ເຖາະ. ເຮັດ ໂອ້ຍ ຕັ້ງຫວາຍ ໂອ້ຍ ຕັ້ງຫວາຍໃຊ່ເລີຍ. ມັນແດດເນາະ ວານນີ້ໄມ່ຫົດກະ ມັນນີ້ກະຫ່ຽວໄປເຕີບເນາະ. ເນາະ ມັນເນາະ ຕາຍໄອ້ຕົວອີແລ້ວ ໄອ້ລ່າງເອົາຫົດຂີດ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເພີ່ມເຕີມຝຸ່ນເລີຍນີ້ນະ.
ເຈົ້າຝຸ່ນແຕ່ເຫິງແລ້ວກໍມີແຕ່ເພີ່ມຝຸ່ນໃຫ້ ເຈົ້າອີເຈົ້າກໍນີ້ຝຸ່ນກະ
ໃສ່ໄດ້ຕະຫຼອດກອບແກັບມາໄດ້ນີ້. ໂອ້ ໄຫຼອອກມາເລີຍ ໄຫຼຈຸກໆ.
ເຈົ້າກໍຕັ້ງເຈົ້າກໍນານພັກຫັ້ນລະ.
ໄດ້ຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍຢູ່ພໍກິນຢູ່ໄດ໋ ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ນີ້ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ຫຼັງຈາກມາແຕ່ໄປຊ່ອນປູຊ່ອນປາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວລອຍກັບແມ່ບຸນມີກໍເຂົ້າມາເກັບຜັກເກັບຫຍ້າ ເມືອໃສ່ເອາະໃສ່ແກງອີກກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ແມ່ບຸນມີກຳລັງເກັບຜັກເກັບຫຍ້າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນເຂົ້າມາຫົດກິນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເກັບເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນໃສ່.
ທີແລກກໍເອົາຫອມຊະກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມປ້ອມ.
เอา หลังจากมาฮอดบ้านฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย แม่บุญมีก็มาเอาหมากบวบลงไปต้มก่อนเลยทุกคนเอ้ย ก่อนสิใส่ปลาซิวลงไปนี่ เอาหมากบวบลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาตำแจ่วรอพี่น้องเอ้ย หลังจากตำแล้วก็เอาแจ่วลงไปก่อนทุกคนเนาะ วิธีแกงปลาซิวใส่หมากบวบใส่ผักพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ผักอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ย มีผักหลายๆ อย่างเนาะ ผสมเดียวอยู่เด่น เอามาใส่นี่ให้น้ำมันสะเด็ดก่อน สำหรับปลาซิวปลาน้อยเฮาก็มาเลือกซะก่อนทุกคนเนาะ ทำความสะอาดก่อนพี่น้องเอ้ย มาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนทุกคน
ใส่ก่อน
แม่บุญมีว่าใส่นำเดียวกับกระซามผักนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันสิเอาลงพร้อมเดียวเด้ซะ ปลาซิวเฮาก็มันงามเลยดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีขี้เหงื่อปนปานใดเนาะ ปลาหยังตัวน่ะ คือเคือๆ กว่าหมู่
กระเดิด
ปลากระเดิดเนาะ ใส่นำกันไปเลยพี่น้องเอ้ย มีทั้งแมงดาง่ำพร้อม มื้อนี้แม่บุญมีว่าสิจัดไปสองเมนูพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งนำกันเมนูใดสิแซ่บกว่าเนาะ แม่บุญมีว่าสิตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ตำข้าวปุ้นไปพร้อมว่าตอนค่ำๆ แลงๆ มื้อนี้ แม่บุญมีเพิ่นคิดอยากเพิ่นว่าเนาะ หลังจากนั้นก็เอาทั้งปลาซิวเอาทั้งผักลงไปเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ นี่ ปลาซิวก็ใส่ลงไปนำกัน ผักก็เอาลงพร้อมเดียวเลยทุกคนเลย เอาแบบน้ำเอาเจาะพี่น้องเอ้ย เอาแบบแซ่บๆ เลยเนาะ ขึ้นกับผู้มักเลยพี่น้องเอ้ย ความแซ่บความนัวกะ ผู้บ่มักก็บ่แซ่บ ผู้มักก็แซ่บทุกคนเลย อัดผัก มาคนอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลองชิมดู
อ่ะ ชิม ชิม ชิม
บ่าวหลอยสิชิมให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก่อนทุกคน
ผงแล้วได้ ผักกระเปื่อย ปลากระเปื่อยมาละ
สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  สุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แม่บุญมีก็เฮ็ดเมนูใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังค้างหม้อลวกข้าวปุ้นอยู่ตอนนี้เนาะ เพิ่นว่าสิตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าถ้ากินพร้อมกันเนาะ มันจึงแซ่บว่าซั่นนะ ข้าวปุ้นเฮาก็หากะซื้อมาแต่ฮ้านกินนี่พี่น้องเอ้ย แม่บุญมีว่าสิเลือกเอาจักสองกำว่ะ เอาพอดี พอดีแซ่บ มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะ รอติดตามเบิ่งติดตามชมพี่น้อง ຕອນນີ້ກຳລັງລວກເຂົ້າປຸ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ລໍໃຫ້ເສັ້ນມັນນິ້ມກ່ອນເດ້ທຸກຄົນເດ້. ເສັ້ນມັນນິ້ມແລ້ວເຮົາກໍຈຶ່ງເອົາມາຕຳ. ເສັ້ນມັນນິ້ມແລ້ວກໍມາລ້າງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຕຳແຈ່ວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຳໝາກຂິດ ຊິຕຳເຂົ້າປຸ້ນນີ້ນະ. ເອົາສອງເມນູຈັດໄປພ້ອມໆກັນເລີຍທຸກຄົນ.
ພໍເນາະ. ຈວດຈາດແລ້ວ.
ໃສ່ນ້ຳຕານ. ຊູລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກເຂືອຂົນພີ່ນ້ອງ ຊອຍລົງໄປ. ໃສ່ປາແດກປຸງລົງໄປ. ໃສ່ເສັ້ນລົງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວເອົາຂຶ້ນຕະໜາມ.
ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນຍາມຄ່ຳຍາມແລງທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາ ຕຳຍວກໆຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ມັນ ນ້ຳນົວມັນເຂົ້າກັນເນາະ.
ກໍມັນແຕະໄດ້ທີ່ວ່າ
ຊອຍຖົ່ວລົງໄປຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພີ່ມຄວາມແຊບ.
ຖົ່ວປີດັບປີ.
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ພ້ອມເສີບບັດນີ້ເນາະ ພ້ອມຊິເສີບແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ບັດນີ້ເນາະ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງມາ ຮຽບຮ້ອຍບັດນີ້.
ວ່າຍິງກັບມັນນີ້ໄໝ ລືມມັນນີ້ໄໝ.
ແມ່ ມາ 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 ມາ. ມາທຸກຄົນມາ ແຊບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕັບ
ນີ້ ນີ້ໝາກລິ້ນໄມ້ຂອງໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ກິນກັບຕຳນະ. ກ່ອນອື່ນນີ້ ບ່າວຫຼອຍຊິມາສົດເອາະປານ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອາະປາຊິວກ່ອນ ເອົາຄຳໃຫຍ່ໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ຈົ່ງໄວ້ໃນຕັງກັນ.
ແຊບ ເບິ່ງກ້ອງນະລູກ ເຫັນມັນບໍ່? ເບິ່ງນະ
ພິສູດ ພິສູດ ຈະອະລ່ອຍຫຼືເປົ່າ ຄືການະ.
ນີ້ຄືຕຳເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງ ກິນຖົ່ວເນາະ.
ມີຜັກກັບຜັກແກ້ມກໍຫຼາຍຢ່າງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ. ເສັ້ນມັນຄືບໍ່ຂາດ
ນີ້ແຫຼະ ໜຽວນຸ້ມເລີຍ. ມັນເທົາ ແຊບໄດ້ຫຼອຍ. ກັບອັນນີ້ມາແຊບເທົ່າໃດເທົ່າໃດ.
ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ.
ລຳໆເລີຍ.
ມີແນວແຊບໆທຸກຄົນເລີຍ.
ຄົນດັງກໍຢາກເຂົ້າກ້ອງນະ.
ຄົນລຳ ຄົນລຳ.
ມາລືມໄມ້ທຸກຄົນເລີຍ ນີ້ກໍຕຳ. ນີ້ ຕັກເອົາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ້ຽວນີ້ເນາະ.
ອະລ່ອຍເຂົ້າເສັ້ນ.
ແຊບໆເລີຍທຸກຄົນເອີຍ.
ກິນແລ້ວກໍແຊບ.
ມາພີ່ນ້ອງມາ.
ກິນແກງກໍແຊບ ກິນເຂົ້າປຸ້ນກໍແຊບ.
ລືມແກງຫອຍ ມາດູ.
ຜັກຫອມ ຫອມປ້ອມທຸກຄົນເລີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາຄຳໃຫຍ່ໆໄປເລີຍເດ້. ມາເດີ ມາເດີ.
ແຕ່ບ້ານໄວ້ນີ້ເພິ່ນຍອມເພິ່ນ.
ອື້ຫື.
ໜຶ່ງ
ແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ໃນທາງໂຮງແລ້ວກໍ ມັນກໍມາ ມາລະແຊບປານນັ້ນເນາະ. ມັນກໍມາໄມ້ແຊບປານນັ້ນເນາະ.
ຈວດຈາດຂະໜາດທຸກຄົນເລີຍ. ສູດແກງປານ້ອຍ ແກງປາຊິວ ຄຳໃຫຍ່ໆໄປເລີຍທຸກຄົນ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ຖົ່ວ
ເອົາເອງນະ.
ມັນຄືມີແຕ່ແນວແຊບບັກມື້ນີ້ ມີທັງອ່ອມຫອຍພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສູດແກງປານ້ອຍຄຳໃຫຍ່ໆເລີຍ.
ເອົາໃນໂທນະ
ໄປເລີຍ. ຕົວນີ້ອ່ອມຫອຍ ອ່ອມຫອຍໃສ່ຜັກກຳພູພີ່ນ້ອງ ຜັກເລີດນະ ມັນເຕັມແລ້ວຢູ່ນີ້ ບໍ່ມີບ່ອນວາງ ກໍເລີຍມາວາງຂ້າງຫຼັງທຸກຄົນ. ຍັງແຊບຄືເກົ່າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈວດຈາດຂະໜາດ. ຂໍອະນຸຍາດເຊັດຂີ້ມູກກ່ອນ.
ຕົ້ມລະ.
ຊົມທຳໄມ? ຊົມລະ.
ໄດ້ກິນເອີ.
ນີ້ຜັກອີ່ຕູ່ອ່ອນພີ່ນ້ອງ ພູດເລີຍເນາະ.
ຢູ່ເມືອງໄທເນາະ ເຂົາກິນກັບເຂົ້າປຸ້ນເອັນນຳເລີຍຄັບ.
ຕູ່ອ່ອນບໍ່? ສຸດຍອດເລີຍ.
ຮ້ານບ່ອນຂ້ອຍ ຢູ່ໜ້າໂຮງສັນບ່ອນອັນຂ້ອຍເຮັດງານຕອນນັ້ນເດ້.
ຄົບລີ້ນເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ແຊບ.
ມີຖົ່ວງອກ ມີຜັກອີ່ຕູ່ ຜັກເສີມ ໝາກສະໄລກິນນະ. ຂ້ອຍວ່າມັນຍົມ ເພາະວ່າເຂົາເອົາມາຍົມກິນກັບເຂົ້າປຸ້ນ ແບບນີ້ກິນກັບເຂົ້າປຸ້ນ. ມັນຕ້ອງສະມາຍົມ ໝາກສະໄລໃຫຍ່ເຂົາຊອຍນີ້ ທີ່ມັນບິນມັນກໍຄືລະມະຍົມເນາະ. ລະຈີນຫັ້ນເດ້.
ທັງແຊບທັງເຜັດທຸກຄົນເລີຍ. ເອົາລະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຫຼອຍຂໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ຄລິບຕໍ່ໄປຍັງຖ່າຍເບິ່ງໃໝ່. ຂໍຂອບໃຈ.